สวัสดีครับ มาพบกับช่องกอล์ฟพาเพลินนะครับ วันนี้จะพามารีวิวรถ majorette นะครับ นี่นะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ Suzuki Swift นะครับผม ยี่ห้อ majorette นะครับ นี่ครับ ก็มีสามสีนะครับ นี่ครับ มีสีออกสีน้ำเงินนะครับ สีเหลือง แล้วก็สีขาวนี่แหละครับ แต่ผมหยิบมาวันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ สีขาวคาดดำนะครับ ด้านบนเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีตัวรถมาให้หนึ่งคันนะครับ ครับ เราก็แกะออกจากนอกกล่องนะครับ แล้วก็มาดูเลยนะครับ นี่ครับ ทีนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะคาดสีดำและสีแดงนะครับ แล้วก็คาดมาลงมาที่กระโปรงรถนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีโลโก้ Suzuki Swift นะครับ ถ้าอยากได้ก็ไปหาซื้ออยู่ที่เซเว่นนะครับ ก็น่าจะมีอยู่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งจะมารีวิวนะครับ ออกมานานแล้วนะครับ รถ Suzuki Swift ของ majorette นะครับ จำราคาไม่ได้เลยครับ กี่บาทนะครับ นี่ครับ ก็ไปหาดูได้นะครับ รถก็ที่ให้ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีสามสีเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีเหลือง สีขาวนี่แหละครับ ก็แจ่มๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับรถ Suzuki Swift ของ majorette นะครับ วิ่งให้ดูก็วิ่งสิวเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มารีวิวรถ Suzuki Swift รถของ majorette นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อไปกับช่องกอล์ฟ พาเพลินนะครับ สวัสดีครับ